วันนี้เราอยู่ที่ Richmond BC เป็นบ้านทาวน์เฮาส์3ชั้นที่มายกำลังจะลงขายค่ะมายจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ว่ามายจะทำอะไรได้บ้างนะคะ ให้บ้านหลังนี้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นค่ะ ทำไม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมายก็พาเพื่อนๆนะคะ มาดูบ้านที่ Richmond นะคะ BC เป็นบ้านทาวน์เฮาส์3ชั้นที่มายกำลังจะลงขายค่ะ แต่ว่ามายเนี่ยค่ะจะขอเข้ามาเช็คบ้านดูก่อน เพื่อที่จะ make sure นะคะว่ามายจะสามารถขายให้ลูกค้าได้ราคาที่สูงที่สุดค่ะ เป็นขั้นตอนที่มายให้ความสำคัญกับลูกค้ามากนะคะ ว่าทำยังไงเนี่ยให้บ้านที่มายกำลังจะลงขายเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาให้ได้มากที่สุดค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง ให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ค่ะ <laughs> ให้บ้านหลังนี้นะคะ มีมูลค่า <laughs> วันนี้มายจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ว่ามายจะทำอะไรได้บ้างนะคะ ให้บ้านหลังนี้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นค่ะ โอเคอันดับแรกเลยนะคะ ประตูมันต้องมีก่อน ประตูมันต้องมีก่อนอันนี้ก็คือต้องใส่ blind เข้าไปนะคะ แล้วก็ เป็นปกตินะคะที่บ้านที่มีเด็กหรือมีหมาเนี่ยเขาจะต้อง install ประตูแบบนี้นะคะ แต่ว่ามายแนะนำว่าใครจะขายบ้านนะคะ ให้เอาประตูแบบนี้ออกนะคะ มันจะเพิ่มมูลค่าให้บ้านได้เยอะเลยค่ะ ไม่มีอะไรมากเนอะจริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะครบอยู่แล้ว แต่ว่าที่ต้องทำก็มีแค่สีตรงนี้ต้องทำใหม่หมด พื้นนี้ก็เป็นพื้นใหม่ก็ถือว่าโอเคอยู่ให้ทำความสะอาดก็โอเคค่ะ อันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ ครัวนะคะเราก็ต้องซ่อม เช็ค ใส่ handle ตรงนี้เข้าไปนะคะ เพราะว่ามันจะได้เหมือน uplift มันจะดูแบบใหม่ขึ้นมาเลยนะคะ ไม่ต้องทำใหม่แค่ให้คนนะคะเข้ามา refinish สีใหม่ แล้วก็ใส่ handle เพิ่มนะคะ มันจะทำให้บ้านเนี่ยดูมี modern แล้วก็สไตล์มากขึ้น นะคะ แล้วก็เนี่ยพวกนี้ก็ต้องทำใหม่ จริงๆ appliances แบบนี้นะคะ เห็นว่ามันดูสกปรกว่ามันต้องซื้อใหม่หรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ต้องซื้อนะคะ แค่หาคนเข้ามาทำความสะอาดใหม่ แล้วก็ถ้าคนซื้อเนี่ยเขาอยากที่จะไปเปลี่ยนใหม่หรืออะไรก็จะแนะนำให้เป็นเรื่องของคนซื้อนะคะ เพราะว่าเราในฐานะคนขายเนี่ย เราก็ต้องอยากให้เรา save cost ของเราให้มากที่สุด เราไม่ต้องไปตัดสินใจแทนคนซื้อ เพราะว่าบางทีถ้าเราซื้ออันใหม่มา มันอาจจะเป็นโมเดลที่เขาไม่อยากได้ก็ได้ แล้วเห็นไหมก็คือแค่เอาของออก แล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็ทาสีค่ะ ทาสีเนี่ยสำคัญมากนะ มันจะทำให้แบบทุกอย่างดูใหม่ ดูแบบ shiny เข้ามาเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นด้วยเนาะ มันกลิ่นมันก็จะหายไปหลังจากที่เราทำทาสี แล้วก็นี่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 พื้นค่ะ พื้นก็ต้องทำใหม่นะคะ ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ต้องทำใหม่ค่ะ มาค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ชั้น 3 กันแล้วนะคะ เราจะพามาดูห้องนอนแรก ห้องนี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะต้อง paint ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ต้องดูด้วยนี่ เราก็ต้อง fix กำแพงด้วยนะคะอันนี้ค่ะในห้องน้ำ ห้องน้ำนี้นะคะ ก็ต้อง paint ใหม่หมดเลยเหมือนกันค่ะ tile อะไรอย่างเงี้ยยังโอเคอยู่เนาะ ก็แค่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยส้วมโอเคดีทุกอย่างนะคะ ยังกดลงอยู่ ห้องน้ำนี้ก็แค่ paint อย่างเดียว ห้องนอนถัดไปค่ะ ห้องนอนนี้เป็น master bedroom นะคะ ตอนนี้เจ้าของบ้านก็ยังอยู่ก็เราก็เข้ามาดูทำ assessment เนาะว่าเราต้องทำอะไรบ้าง อันนี้นะคะก็ต้อง paint ใหม่หมดเลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้องมี fix baseboard ด้วย เพราะว่า baseboard เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนว่ามันชิป นี่ก็คือห้องน้ำจากุซี่นี้นะคะ ก็ต้องทำความสะอาดแบบ deep deep cleaning เลยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ลอง flush อันนี้ดูแล้วก็โอเคอยู่ ก็ยัง flush ได้อยู่ แต่ว่าอาจจะต้องให้ plumber มาดูเพราะว่าเหมือนน้ำมันไหลตลอดเลย อันนี้ยังโอเคอยู่ต้อง paint ข้างบน ห้องนี้ก็ต้อง paint ใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ เราจะต้องซ่อมตัว towel rack ตัวนี้ใหม่ smoke alarm นะคะ เราก็จะต้องติดตั้งอันใหม่นะคะ พรมนี่นะคะ เห็นไหม มันจะมีความขุยๆขึ้นมา อันนี้นะคะมายก็จะแนะนำให้เจ้าของบ้านนะคะ ใช้ shaver ค่ะ ที่โกนหนวดอะเอามา shave นะคะ มันก็จะหลุดออกไปนะคะ มันก็จะช่วยในระดับหนึ่ง แล้วก็ให้ professional clean เนี่ยเข้ามาทำนะคะ มันก็จะดูแบบริ้งขึ้นมาเลย เอามาต่อที่ห้องนี้นะคะ ห้องนี้ก็เป็นห้องเหมือนห้องชั้นล่าง ห้องเยอะมากเลยเนาะบ้านเนี้ย จริงๆแล้วแบบพื้นที่อะไรดีมากนะคะ แค่ต้องทาสีใหม่เนาะ แล้วก็ดูเห็นไหมคะ baseboard ทำใหม่ตรงนั้น แค่ทาสีใหม่ซ่อม repair sand นิดหน่อยนะคะ ห้องเก็บของค่ะ เป็นห้องชั้นใต้บันได จากนั้นห้องนี้ นี่ไม่มีประตู ประตูหาย เราต้องใส่ประตูใหม่เข้าไปนะคะ มีห้องอีกนะคะ มาดูกัน โอเค ห้องนี้นะคะ แค่ต้องเอาของออกหมดเลยเนาะ แล้วก็ paint ใหม่ ห้องนี้เป็นห้อง garage ก็คือเป็นโรงรถค่ะ อันนี้ก็ต้องเคลียร์ของใหม่ออกใหม่หมดออกหมดเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วอันเนี้ยคือไม่จำเป็นต้อง paint นะ ถึงแม้ว่าสีมันไม่ match อะแต่ว่า garage ก็คือ garage เนาะ คนก็อาจจะแบบไม่ได้มายอะไรมากนะคะ ห้องนี้ก็เป็นห้อง laundry นะคะ อย่างในสภาพดีเลย ก็แค่ paint ค่ะ ห้องนี้มีอย่างเดียวนี้ต้องซ่อม โอเค perfect นี่ดูตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็ต้องให้คนมาซ่อมนะคะ ดูดูมันหลุดออกมาแล้ว นี่ก็ต้องให้คนมา deep clean มา scrub scrub นะคะ ส้วมมันใช้ไม่ได้ แล้วก็สีส้วมก็คือฝาชักโครกสีขาว แต่ส้วมสีเบจมันต้องเปลี่ยนตัวนี้ให้มัน match กันใช่ไหมคะ ต้องซ่อมตรงนี้ด้วยค่ะ ต้องซ่อม paper towel rack แล้วก็อันนี้ก็ต้องทำความสะอาดอย่างแรงคราบต่างๆนะคะ ก็น่าจะต้องส่งคนเข้ามาทำความสะอาดประมาณแบบ2 อาทิตย์ น่าจะได้อยู่ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่คิดจะขายบ้านนะคะ tip number one ของมายเลยนะคะ ก็คือดูว่าห้องไหนนะคะ เราสามารถเอาของออกได้เนี่ยให้เอาของออกก่อนเลย แล้วก็ paint บ้านนะคะ paint ใหม่หมดนะคะ มันเป็นขั้นตอนที่ง่ายแล้วก็ประหยัดมากๆนะคะสำหรับการที่เราจะทำให้บ้านจากเก่านะคะกลายเป็นใหม่ได้แบบในพริบตาเลยค่ะทิปที่2นะคะ ให้เพื่อนๆน่ะลองไปสังเกตที่จับตู้จับประตูในครัวหรือในห้องน้ำนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนที่จับให้มันทันสมัยมากขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้cabinet ของเราเนี่ยดูใหม่ดูทันสมัยขึ้นมาเลยค่ะ แค่ลองเปลี่ยน handle เท่านั้นเองนะคะทิปที่ 3 นะคะสำคัญมาก ๆ ค่ะสำหรับคนที่อยากจะขายบ้านนะคะ อย่าไปคิดแทนคนซื้อค่ะ เพราะว่า taste ของเรากับ taste ของคนซื้อเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าไปเสียเงินและก็อย่าไปเสียเวลากับการทำที่renovate ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะมาขายต่อนะคะ มีหลาย ๆ คนนะคะที่พยายามที่จะเปลี่ยนเพื่อที่จะทำให้อีกคนหนึ่งชอบ แต่จริง ๆ แล้วมันไม่จำเป็นค่ะ ก็ขอฝากเพื่อน ๆ เอาไว้เท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อน ๆ มีคำถามตรงไหนนะคะ มายยินดีตอบเกี่ยวกับเรื่องบ้านทั้งหมดนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อน ๆ คนไหนสนใจอยากให้มายขายบ้านให้ซื้อบ้านให้นะคะ ก็ติดต่อมายมาได้เลยนะคะ แล้วมายก็ขอฝากไว้นะคะสำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่ชอบคลิปของมายนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้มายด้วย หรือว่าถ้าเพื่อนๆ คนไหนมีคอมเมนต์อะไรนะคะ ที่อยากให้มายปรับปรุงเนี่ยมายก็ยินดีที่จะรับฟังแล้วก็นำไปปรับปรุงเพื่อทำให้คลิปของมายเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับทุกคนมากขึ้นนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ต้องใส่ประตูนี้เข้าไปใหม่นะคะ เพราะว่าประตูมันหลุดออกมา